สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะพามาดู การอัปเดตเกี่ยวกับ หมูขุนนะครับ ที่กำลังจะเข้าสู่ กระบวนการในการ เปลี่ยนสูตรอาหารเปลี่ยนถ่ายสูตรอาหารนะครับ ว่าจะมีผลกระทบอย่างไร แล้วก็จะมีวิธีทางในการแก้ไขอย่างไรนะครับ ก็เป็นหมูรุ่นนี้ ซึ่งหย่านมมาได้สักระยะหนึ่งนะครับน้ำหนักก็จะประมาณ 20-30 กิโลกรัมนะครับ ก็เป็นหมูช่วงนี้แหละครับที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในการที่จะ กำลังขยาย กล้ามเนื้อขยายโครงนะครับเป็นช่วงที่กำลังเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นหมูที่กำลังบริโภคอาหาร เม็ดสำเร็จรูป ขึ้นมาเป็นเบอร์2นะครับบริโภคไปตกเฉลี่ยเบอร์1ก็ ตัวละ1กระสอบ หรือ30กิโลกรัม ส่วนเบอร์2ก็ขึ้นมาได้1กระสอบ30กิโลกรัม ก็เป็นหมูที่บริโภคอาหารรวมๆแล้วหลังจากหย่านมก็60กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้ตัวประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆเขาก็รุ่นนี้แหละครับที่เขาจะจับลงไปให้ลูกฟาร์มเขาขุนนะครับก็จะโตประมาณนี้นะครับ หลังจากจับไปให้ลูกฟาร์มนะครับก็จะให้ขุนไปอยู่ประมาณ4เดือน หรือ4เดือนกว่าๆนะครับ อย่าไปเข้าใจนะครับว่าเขาขุนแค่3เดือนนะครับอันนั้นคือฟาร์มใหญ่นะฮะ เขาจะ ให้ขุนอยู่ประมาณนั้นนะครับกว่าจะได้คิวจับ ทีนี้มาว่าถึงเรื่องของเรานะครับรายย่อยของเรา ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อนะครับหมูจะแตกไซส์หมูจะเจริญเติบโตหมูจะแคระแกรนก็อยู่ในช่วงนี้นะฮะเป็น พื้นฐานนะครับ อันนี้ก็พามาอัปเดตดูว่า เป็นการเปลี่ยนถ่ายอาหาร สูตรอาหารนะครับ คือจากอาหารเม็ดสำเร็จรูปผมก็จะมากินอาหารประเภท อาหารผง หรืออาหารฝุ่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ ลดต้นทุน ครับ ซึ่งเป็นอาหารฝุ่นที่ผม ใช้เป็นสูตรอาหารลดต้นทุนนะครับ ซึ่งรายละเอียดใน อาหารลดต้นทุนก็ลองไปสืบค้นดูใน playlist นะครับอันนี้ผมใช้เป็นสูตรที่2นะครับ ก็กล่าวกันว่านะครับ การเปลี่ยนสูตรอาหารนั้นก็มีผลกระทบ มากมายนะครับ คือการเปลี่ยนสูตรอาหารก็จะทำให้ลูกหมูของเราเนี่ย บางตัวนะครับอาจจะไม่บริโภคเลย หรือบางตัวก็จะบริโภคน้อยก็จะจึงเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ เกิดการแตกไซส์นะครับ ครับเห็นไหมครับบางตัวก็ยัง ไม่บริโภคเลยนะฮะไม่กินเลยก็จะวนอยู่ นอกจากที่จะไม่บริโภคแล้วก็ยังมีผลกระทบอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือถ้าตัวไหนภูมิต้านทานไม่ดีหรือว่าระบบขับถ่ายระบบลำไส้เขาไม่ดีนี่ก็จะทำให้ เขาท้องเสียนะฮะ จะทำให้เขาท้องเสีย ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการ เปลี่ยนถ่ายอาหาร หรือว่าเปลี่ยนสูตรอาหารนะครับ มันมีทั้งผลดีผลเสียนะครับ การเปลี่ยนสูตรอาหารนั้นไม่ว่าจะเป็นจากเม็ดสำเร็จรูป มาเป็นอาหารฝุ่น หรือเม็ดสำเร็จรูปมาเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปแต่ขึ้นเบอร์ใหม่ หมายถึงว่า จากเบอร์1เป็นเบอร์2จากเบอร์2เป็นเบอร์3แล้วก็มีวิธีการ ก็จะเกิดปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ก่อนที่เราจะเปลี่ยน เราก็ควรที่จะผสมล่วงหน้านะครับ อย่างเช่นหมูชุดนี้ก่อนที่ผมจะให้ เป็นอาหารฝุ่นเลยเนี่ย เกือบอาทิตย์นะครับผมจะผสมล่วงหน้ามาก่อน นะครับ ก็คือ ให้อาหารไม่สำเร็จรูปแล้วก็เอาอาหารฝุ่น โปรย นะครับ ปะหน้า ก็พยายามให้เขาคุ้นชินกับอาหารนะครับ นี่ก็เป็นมื้อแรกของเขานะครับ ก็ต้องมาติดตามดู ว่าเขาจะกินไหม ผลปรากฏว่าก็บริโภคได้ดีนะครับ ก็มีโอกาส ที่จะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่หยุดชะงักไม่แค่แกลน สำหรับการเปลี่ยนสูตรอาหารบ่อยๆนั้นมันก็มีประโยชน์ดีนะครับ มีประโยชน์โดยตรงที่ว่า จะไม่ทำให้หมูเรา ไม่เบื่ออาหาร แต่การให้อาหารนั้นมันก็เป็นเทคนิค ข้อไข่แล้วมันนะครับ บางท่านอาจจะให้แบบบุฟเฟ่ไปเลยนะครับแต่สำหรับผมผมจะให้เป็นเวลา ก็คือเช้าเย็นนะครับ อาจจะมาเร่งถ้าวันไหนมีเวลาว่างก็จะให้ เที่ยงอีกมื้อหนึ่ง คือถ้าเดินมาดูว่ามันหมด แล้วก็เติม การให้อาหารบ่อยๆ ก็จะเป็นการกระตุ้น เป็นวิธีหนึ่งในการ กระตุ้นให้หมูบริโภคได้ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับสุขภาพหมูของเราด้วยนะครับว่า สุขภาพสมบูรณ์ไหมแข็งแรงไหมนะครับ คือถ้าเราให้เป็นเวลาเนี่ยมันก็ดีอย่าง เราจะได้รู้ด้วยนะครับว่าตัวไหนมันจะบริโภคหรือไม่บริโภคตัวไหนที่ ผิดสังเกตนะครับ ถ้าเราให้อาหารปุ๊บไม่ลุกขึ้นมากินนี่ก็ถือว่าเป็น ตัวที่ น่าสงสัยนะครับว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็ต้องเข้าไปตรวจเช็ค นี่ก็คือการให้อาหารเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ นำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับหมูรุ่นนี้ก็เป็นหมูที่ แม่ของเขานะครับเป็นลูกชุดที่4ที่5แม่เขาก็เริ่มจะแก่แล้วล่ะนะครับ เริ่มมีอายุก็ ใกล้ๆที่จะได้ เปลี่ยน แม่พันธุ์แล้วนะครับ อะไรลูก คุยอยู่แมวก็มาหา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ ที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆกดติดตามหรืออยากทราบเรื่องอะไรก็ไปสืบค้นดูใน playlist นะครับเพราะว่าผมก็ได้ทำมาหลายๆคลิปแล้วนะครับ มีทุกเรื่องนะครับสำหรับหมูขุนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ